สวัสดีครับ ก็ตอนนี้เราเพิ่ง ผ่าตัดเสร็จประจำวันกันนะครับ ก็จะถือโอกาสทำกิจกรรม Ice Bucket Challenge ตามที่เราได้ ขอรับบริจาคเอาไว้ ตอนนี้ยอดบริจาคเกิน หนึ่งหมื่น บาทแล้ว เป็นไปตามที่เรา คาดหวังเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะนำยอดบริจาคเนี้ยบริจาคให้กับมูลนิธิบ้านสัตว์พิการแห่งประเทศไทย นะครับ ก็ถือโอกาสได้ล้างห้องผ่าตัดทำความสะอาดไปเลย เพื่อเตรียมสำหรับเคสวันพรุ่งนี้ นะครับ ก็เอาไปเลยครับ
หนึ่ง สองสาม
ครับ ก็ผมคงไม่ได้จะขอท้าใครนะครับ แต่ว่าขอเป็นตัวแทนน้องหมาผู้พิการจากมูลนิธินะครับ ให้เพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้ ช่วยกันบริจาคกันเยอะๆ เพราะว่าน้องหมาเนี่ย ในประเทศไทยที่คือหมาเนี่ยเขา พิการเนี่ยเขาพูดไม่ได้เหมือนคนครับ เขาขอความช่วยเหลือไม่ได้ เพราะฉะนั้นคือขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยเหลือเขาในโอกาสนี้ ครับ